พ่อแม่เป็นคนรับจ้างทำงานรายวันทำงานก่อสร้างลำบากมากครับคือในชีวิตแบบผมไม่เคยเห็นพ่อแม่มีเงินติดตัวเลยได้เงินมาก็หมดผมเข้าใจแหละเพราะว่าคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้สังคมของการทำงานบริษัทครับมันจะมีสังคมเพื่อนแสงสีเสียงตกเย็นมาเนี่ยก็ต้องตั้งวงละแม่โทรมาลูกโอนเงินให้แม่หน่อยตอนนั้นไม่มีตังค์เลยนะทั้งๆที่เงินเดือนเพิ่งออกอะแฟนนะครับตอนนั้นก็คบกันเกิดแบบไตวายเฉียบพลันเลยต้องรักษาต้องใช้เงินฟอกตอนนั้นรู้สึกเครียดครับ พ่อแม่เป็นคนรับจ้างทำงานรายวันทำงานก่อสร้างลำบากมากครับเลี้ยงลูกด้วยกันสี่คนกับรายได้ที่เป็นรายวันมันน้อยมากอยากกินอะไรก็ไม่ได้กินพอถึงช่วงหนึ่งที่ผมโตขึ้นมาหน่อยก็จะไปอยู่ในสวนถากหญ้ามันถากหญ้าอ้อยจำได้ก็ประมาณวันละร้อยบาทร้อยยี่สิบบาทเวลาเราเดือดร้อนเรื่องการเงินหรืออะไรเนี่ยพ่อแม่ไม่มีเลยครับไม่มีติดตัวเลยครับก็ต้องไปเบิกเถ้าแก่ล่วงหน้าบ้างคือในชีวิตแบบผมไม่เคยเห็นพ่อแม่มีเงินติดตัวเลยได้เงินมาก็หมดทางครอบครัวเราก็น้ำพริกไข่ทอดเนี่ยคืออาหารหลักเลยบอกกับตัวเองนะตอนนั้นก็บอกถ้าผมโตขึ้นเนี่ยผมไม่อยากเป็นเหมือนพ่อแม่ผมอยากรวยผมอยากเป็นเถ้าแก่ผมอยากประสบความสำเร็จเพื่อจะได้ดูแลพ่อแม่เพราะว่าเห็นความลำบากเนาะผมเข้าใจแหละเพราะว่าคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ตอนนั้นขอให้เรียนที่ไหนก็ได้ขอให้มันสูงกว่ามสามเรียนจบมาตอนนั้นก็มีความฝันนะว่าเราคงจะได้เงินเดือนเยอะแน่นอนตอนนั้นก็ไม่ได้จบปริญญาตรีนะครับแค่จบปวสครับ ก็ไปสมัครงานครั้งแรกเนี่ยเป็นคลังสินค้ารับของเข้ารับของออกเกี่ยวกับพวกไส้กรอกลูกชิ้นอะไรเงี้ยครับรายได้ที่ได้ก็เดือนละ เจ็ดพัน บาทกับเงินเดือนก้อนแรกที่ได้ เจ็ดพัน เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าไม่พอเพราะตัวเราเองยังเอาไม่รอดเลยครับ แต่ในสังคมของการทำงานบริษัทครับมันจะมีสังคมเพื่อนแสงสีเสียงตกเย็นมาเนี่ยก็ต้องตั้งวงละเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปผับไปบาร์ก็ทำให้รู้สึกว่าเงินที่ได้มาเนี่ยไปทิ้งตรงนั้นหมดเลยพอเราไปเที่ยวเราเงินไม่พอเราก็ยืมคือเงินเดือนออกมาเนี่ยสามวันหมดแล้วตอนนั้นแม่โทรมาลูกโอนเงินให้แม่หน่อยตอนนั้นไม่มีตังค์เลยนะทั้งๆที่เงินเดือนเพิ่งออกอะตอนเด็กๆเราฝันว่าเราเรียนสูงๆจบมาจะได้งานที่ดีทำเงินเดือนดีๆแต่วันนี้พอมีเงินเดือนเอ๊ะทำไมเราดูแลพ่อแม่ไม่ได้เริ่มคิดแล้วครับต้องหาอะไรทำเพิ่ม มันจะมีเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมผมก็เอาลูกชิ้นเอาไส้กรอกเนี่ยไปขายตลาดนัดรายได้มันมันดีรู้สึกเห็นโอกาสรายได้มันมากขึ้นกว่าเดิมตอนนั้นก็มีปัญหากับผู้จัดการด้วยแหละผู้จัดการให้เราโฟกัสงานของเขาอย่างเดียวเราก็อธิบายตามความรู้สึกเราแต่เขาก็ไม่ได้เข้าใจเราถ้าเราออกมาทำเต็มๆล่ะเฮ้ยน่าจะได้เยอะกว่าเดิมนั้นผมขอออกแล้วกันช่วงแรกๆได้ไม่เยอะได้หลักร้อยแล้วมันก็ขึ้นมาหลักพันหลักพันนี้เราดีใจแล้วเพราะว่าเราหักต้นทุนหักอะไรแล้วก็ยังได้มากกว่างานประจำ นะตอนนั้นด้วยวิกฤตด้วยแฟนเราด้วยหลายๆอย่างมันมาพร้อมกันเลยเรื่องค่าใช้จ่ายแฟนนะครับตอนนั้นก็คบกันเกิดแบบไตวายเฉียบพลันเลยต้องรักษาต้องใช้เงินฟอกตอนนั้นรู้สึกเครียดครับด้วยฐานะยากจนด้วยรายได้ที่มันไม่มีเงินเก็บอะไรเลยนะครับฟอกนี้ก็ตกวันละ สองพันห้าร้อย อาทิตย์หนึ่งฟอกสองครั้งมันมีระยะหนึ่งระยะสองระยะสามแต่แฟนผมเนี่ยไปตรวจทีนึงเจอระยะสุดท้ายแล้วแฟนก็รู้สึกแบบหมดหวังในชีวิตแล้วก็ผมก็บอกแฟนผมว่าไม่เป็นไรเราจะไม่ทิ้งเธอแล้วก็บอกแม่ยายแม่ยายไม่ต้องห่วงนะผมไม่ทิ้งลูกสาวแม่แน่นอนทางแม่ก็สู้ เป็นเป็นบ้านไม้เลาะไม้ออกเราก็ไปขายก็หยิบยืมญาติด้วยนอกระบบด้วยเอามาหมดครับทุกอย่างที่มันเป็นโอกาสในการหยิบยืมแม่ได้เงินมาส่วนหนึ่งเราก็หามาส่วนหนึ่งก็ได้มาผ่าตัดประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ครับ คือเราก็ขยันนะเราสู้นะแต่เรารู้ว่าพรุ่งนี้ไม่มีตังค์ฟอกไตไม่มีตังค์ลงของขายลูกชิ้นค่างวดรถสามงวดทุกอย่างมันไปทางไหนไม่ได้แล้วอะหลังพิงฝาผมเห็นหลายๆคนบอกว่าอยากจะจบชีวิตแต่ในหัวผมอะมันไม่เคยคิดที่ตรงนั้นเลยมันคิดอย่างเดียวว่ามันต้องมีโอกาสมันต้องมีสักครั้งในชีวิตที่เราพลิกขึ้นมาได้ คือผมดูรายการอายุน้อยล้านเป็นแรงบันดาลใจอยู่แล้วนะครับแต่วันนั้นนะครับผมอะเจอโปรเจกต์หนึ่งเรียกว่าโปรเจกต์ปลดหนี้บริษัทอินดีมครับคือมันเป็นธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่มันเป็นแพลตฟอร์มครับเปิดรับโอกาสให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องรายได้เข้ามาสร้างรายได้ฟังรอบแรกนะผมนึกว่าผมฝัน <laughs> เหมือนเจอแสงสว่างต้องบอกว่าธุรกิจแบบนี้ในออนไลน์เนี่ยผมเจอบ่อยนะครับผมเจอแล้วผมไม่เคยคิดจะทำด้วยเพราะว่าผมกลัวโดนหลอกแต่ด้วยธุรกิจอินดีมเนี่ยถ้าเราไม่คว้าโอกาสแล้วเราจะทำอะไรครับมันจะมีโอกาสไหนบ้างก็เห็นอินดีมนี่แหละครับเป็นโอกาสเพราะเรามั่นใจว่านี่คือธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราโดยทำควบคู่กับค้าขายได้เพราะอินดีมทำออนไลน์ได้ผมก็เริ่มมีรายได้เลยนะครับเดือนแรก พันสองร้อย ครับหลายคนบอกอุ้ย พันสองร้อย เองเหรอครับแต่เชื่อไหมครับผมมีรายได้ พันสองร้อย จากธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมเนี่ยผมดีใจมากกว่าผมขายของวันนั้นได้วันละหมื่นเองนะครับเพราะผมมองเห็นว่าเฮ้ยนี่คือจุดเริ่มต้นของโอกาสที่จะทำให้เราปลดหนี้ปลดสินได้ครับ ตอนแรกผมทำควบคู่กันใช่ไหมค้าขายด้วยทำอินดีมด้วยควบคู่กันทำประมาณปีครึ่งผมตัดสินใจไม่ขายของเลยตอนนั้นผมมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็ หกเจ็ดหมื่นแต่มีรายได้รวมตอนนั้นก็ประมาณล้านกว่าผมขายของเนี่ยผมมองว่ามันมีค่าที่ค่าน้ำมันรถค่าลูกชิ้นค่าน้ำจิ้มค่าถุงค่าที่ที่จ่ายล่วงหน้าการทำธุรกิจออนไลน์เราดูธุรกิจของเราแค่หลักพันผมทำมาแล้วปีครึ่งก็มีรายได้แบบที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับต่อเดือนนะครับก็คือหนึ่งแพลตฟอร์มของอินดีมทางบริษัทเขามีสินค้าของเขาอยู่แล้วแล้วก็จะมีสินค้า partner เช่นสินค้า เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ของไทยเรานี่แหละครับที่มาร่วมเป็น partner กับคุณก้องนะครับแล้วก็มีสินค้า Lazada Shopee Central ก็เอามาอยู่ในพันล้านนะดังนั้นเราช้อปปิ้งซื้อกินซื้อใช้ในระบบก็เกิดรายได้กลับมาหาเราแสดงว่าเราก็แค่ประชาสัมพันธ์ให้คนมาเป็นผู้บริโภคในบริษัทนะฮะบริษัทขายของได้มีค่าคอมมิชชั่นแบ่งให้เราเราไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องแพ็คไม่ต้องสต็อกไม่ต้องไปจ้างลูกน้องอย่างแฟนผมเนี่ยฟอกไตมาสิบเจ็ดปีแล้วนะครับสิบเจ็ดปีเนี่ยก็คือได้อาหารเสริมอินดีมเนี่ยดูแลสุขภาพกับวันแรกกับวันนี้เหมือนคนฟอกใหม่ๆเลยครับร่างกายแข็งแรงปกติเลยมันตอบโจทย์มากแล้วก็ทำให้ตัวผมเองเนี่ยทั้งครอบครัวเนี่ยก็ได้ดูแลสุขภาพด้วยได้เงินด้วยนะครับแล้วก็ได้ให้โอกาสผู้คนได้มาใช้สินค้าในบริษัทด้วยมันมีความสุขนะนอกจากได้เงินแล้วได้เห็นหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยปลดหนี้นะครับบางคนน่ะทำงานประจำมาเป็นสิบปียี่สิบปีก็ลาออกจากงานประจำมาอยู่ในอินดีมเนี่ยเห็นหลายๆคนนะครับมาเจอผมวันแรกมีตังค์ติดตัวแปดร้อยอย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้มีรายได้จากอินดีมห้าหกล้านธุรกิจอินดีมนี่แหละครับจะทำให้ผมมีรายได้ไปผ่าตัดเปลี่ยนไตแฟนแล้วให้แฟนมาเป็นคนปกติเลยครับนี่คือสิ่งที่ฝันแล้วก็ผมเชื่อว่าอินดีมทำให้เป็นจริงแน่นอน ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็มองเห็นโอกาสขอข้อมูลเข้ามานะครับเปิดใจให้กับตัวเองนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมเจอโอกาสได้ผมก็เชื่อว่าพี่ก็คงได้เจอโอกาสเหมือนผม